เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยผมบอกกันเลยว่าถ้าคือถ้าความเจริญเนี่ยมันทั่วถึงเนี่ยผมบอกเลย ที่ดินทุกที่เนี่ยราคามันก็ขึ้น นะและการเปลี่ยนนะผังเมืองเนี่ยสำคัญที่สุดนะ เศรษฐกิจจะดีเนี่ยถ้าผังเมืองเนี่ยนะเอื้ออำนวยนะกับพื้นที่ นะตอนนี้พื้นที่สีเขียวผมถามว่าโอกาสที่จะสร้างโรงงานอะไรเนี่ยนักลงทุนมาลงลงทุนยาก จริงๆปทุมธานีเนี่ยเหมาะที่จะเป็นนิคมอุตสาหกรรม หรือว่าโรงงานย่อยๆเพราะว่ามันใกล้กรุงเทพนะใกล้ท่าเรือจะต้องทำพื้นที่ปทุมธานีให้เป็นสีม่วงทุกอำเภอแบ่งกัน นะเฉลี่ยเอาความเจริญมันได้เกิดขึ้นผมก็เข้ามาก็จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ ถ้ามันทำได้นะผมบอกกันเลยว่าความเจริญมันจะเกิดขึ้นเต็มพื้นที่ปทุมธานี